สวัสดีครับแซมเองนะครับผมคลิปนี้แซมจะมาแนะนำรถ เจ็ด ที่นั่งกันบ้างนะครับเป็น Isuzu Mu-X นะครับ รถคันนี้เป็นเครื่อง สามพัน ซีซี ดีเซลนะครับเป็นเกียร์ออโต้ขับสองนะครับเป็นรถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ เก้าหมื่น เท่านั้นนะครับ นี่ มีเข้ามา สอง คันนะครับรถนี้แต่ว่าคันนี้สวยกว่าแซมแนะนำนะครับแซมดูรถให้แล้วนะครับไมล์ เก้าหมื่น ราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถมือเดียวไมล์แท้มีประวัติเข้าศูนย์ให้ลูกค้าตรวจสอบได้รับรองครับผมไม่มีการกอไมล์แน่นอนนะครับ นี่คันนี้เลย มาดูด้านหน้ากันก่อนนะครับ อันนี้แซมสตาร์ทแล้วก็เปิดไฟหน้าให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่ไฟหน้า ไฟด้านหน้านะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของตัว ไฟเลี้ยวนะครับส่วนตัวนี้ถ้าเราเกิดเราปิดไฟหน้าเนี่ยจะเป็นตัวไฟส่องสว่างตอนกลางวันนะครับ อันนี้เป็นโปรเจคเตอร์เป็นลูกแก้วนะครับ แอล อี ดี นะครับตรงนี้ก็เป็นตัว ตัวไฟส่องสว่างตอนกลางวันเดี๋ยวแซมปิดให้ดูว่าเป็นแบบไหนนะครับ ไฟตัดหมอกจะเป็นแบบฮาโลเจนนะครับนี่ ทะเบียนหนึ่งแปดหกห้านะครับคันนี้รถสวยครับ นี่กระจังหน้า เดิมๆเลยนะครับคันนี้หน้าไม่โดนท้ายไม่โดนน็อตเดิมทั้งคันนะครับไม่เชื่อตามแซมมาดูครับมาดูคานก่อน ดูรูตรงนี้ครับคมๆอันนี้คือเดิมๆครับคานเดิมน็อตคานนะครับ เนี่ย ดูเนี่ยรูกลมๆคมๆนะครับ อันนี้ตรงแก้มนะครับ ไม่ขยับนะครับ เช่นกันครับดูน็อตฝากระโปรงเนี่ยครับไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขันนะครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งอ่ะดูฝาก่อนอ่าสติกเกอร์อยู่ครบนะครับฝาเดิมๆอ่าคานอีกฝั่งนะครับนี่ครับ รูคมๆนะครับ แผ่นเพจนี่ครับพลาสติกยังไม่แกะเลยนี่ครับ นะครับของ Isuzu ไม่มีรอยขยับไม่มีรอยถลอกหรือว่ารอยยับนะครับ มา นี่ครับ ดู สวยงามครับคันนี้ มาเดี๋ยวแซมปิดฝากระโปรงก่อน มาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ดู เดี๋ยวลองปิดไฟหน้าให้ชมนะครับ ว่าไฟส่องสว่างตอนกลางวันจะเป็นแบบไหน นี่ครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับนี่ครับเป็นเส้น เส้นบนแล้วก็รวมถึงเส้นล่างด้วยนี่ครับ นี่ นี่นะครับสวยงาม ยางนะครับเป็นขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ สองแปดห้า ทับหกสิบ ขอบ สิบแปด ยางแซมเช็คให้แล้วนะครับ ยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะครับ คันนี้ มีแค่รอยริ้วรอยรอบคันเฉยๆนะครับ ไม่มีการชนหรือว่ามีการ กระแทกมาเลยนะครับ แซมดูแล้วนะครับ มาดูภายในกันนิดนึง ภายในเป็นเบาะหนังสีครีมนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าเฉพาะฝั่ง คนขับนะครับ อันนี้จะเป็นฝั่งคน นั่งด้านหน้าเป็นแมนนวลนะครับ ตรวจสอบสำเนาเล่นกันหน่อยปี สองพันสิบแปด ครับ สามพัน ซีซี ครับ เครื่องดีเซลลำดับที่หนึ่งเหมือนเดิมครับอาคเนแคปิตอลนะครับ นี่มีคอนโซลด้านหน้านะครับ ตรงนี้จะเป็นหุ้มหนังนะครับ อันนี้จะเป็นแอร์แบ็กคู่นะครับถุงลมนิรภัยคู่ นะครับ หน้าจอเป็นระบบสัมผัสนะครับ มาพร้อมกล้องมองหลังนะครับ แอร์เป็นแบบออโต้เกียร์ออโต้นะครับผม ภายในยังสะอาดอยู่เลยนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้มีการสปาหรือว่าเก็บงานเลยนะครับ ดูด้านท้ายกันบ้างดูเลยครับ เบาะแทบไม่ได้นั่งนะครับ ก็คือมี ดำเล็กน้อยนะครับ ดูผ้าหลังคาครับ ยังสะอาดอยู่เลย จะมีตัว จอแถวสองให้ด้วยนี่นะครับ จอแถวสองอ่า มีปุ่มปรับในส่วนของแอร์ นะครับสวิตช์แอร์มีฟงมีไฟให้ด้วยอ่าติดครบนี่นะครับ สวยงามมากๆครับ หน้าจอตรงนี้เนี่ยก็คือจะลิงก์กับตัว จอด้านหน้าตรงนี้นะครับ ผู้โดยสารตอนหลังก็คือใส่ ซี ดี หรือว่าเสียบ ยู เอส บี เนี่ยก็คือผู้โดยสารตอนท้ายก็คือดูได้เลย มีเด็กนงเด็กน้อยเนี่ยเปิดการ์ตงการ์ตูนได้เลยนะครับ มาดูชัสซีกันหน่อย นี่ค่ะดูชัสซีครับ ไม่เป็นสนิมนะครับดำๆสวยครับคันนี้แซมดูรถแล้วนะครับมาต่อด้านท้าย ครับ หนึ่งแปดหกห้านะครับอาจจะมีกล้อง กล้องมองหลังจากโรงงานนะครับฝาท้ายเราก็กด จะเป็นในส่วนของโช้คนะครับยังไม่เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับนี่ ดู เดี๋ยวดูน็อตด้านท้ายครับดูครับไม่ถลอกไม่ขยับเลยนะครับ เม็ดอาร์คมๆสวยๆกลมๆกริปนี่ น็อตดำๆเนี่ยครับ สวยงามครับคันนี้นะครับ สวยงามครับ เบาะทั้งสองฝั่งเนี่ยเราพับราบได้นะครับ มันต้องดึงดึงด้านนี้ครับแล้วเราก็ผลักไปด้านหน้าพับราบไปได้เลยนะครับด้านด้านแถวที่สองด้วย ราบยาวไปได้เลย นะครับ มาดูฝั่งคนขับบ้างมาตรวจสอบเลขไมล์กันดีกว่านะครับ ฝั่งคนขับเนี่ยจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ นี่เฉพาะด้านนี้ฝั่งคนขับ เบาะมีรอยถลอกนิดเดียวเล็กน้อยน้อยมากๆนะครับแทบไม่มีผลกับการใช้งานเลยนะครับส่วนคราบดำๆตรงนี้แซมเก็บงานให้นะครับ แผงข้างก็ปุ่มล็อกกระจก เซ็นทรัลล็อก ปุ่ม กระจกฝั่งออโต้ฝั่งคนขับคนเดียวนะครับแล้วก็จะมีแผงข้างมีลายไม้นะครับเพิ่มความหรูหรา นะครับนี่นะครับ ครบเลย เลขไมล์กันดีกว่านะครับเลขไมล์เก้าหมื่นเก้าร้อยหกสิบห้านะครับ นี่ พวงมาลัยก็เป็น multifunction นะครับ หน้าจอเป็นระบบสัมผัสมาลองดูกล้องหลังกันหน่อยนะครับ มา ปรับเข้าให้นี่นะครับกล้องหลัง นะครับ อันนี้คือจากโรงงานเลยนะครับ นี่ในส่วนของ กระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็น กล้องบันทึกหน้าด้วยนี่ครับกำลังบันทึกอยู่ นะครับ นี่ครับ Air Auto นี่ครับเรากด Auto ได้เลยตรงนี้ปรับเข้าให้ นะครับ สวยครับคันนี้แซมดูรถแล้วแนะนำครับ ปี สองพันสิบแปด เครื่อง สามพัน ดีเซลขับสองนะครับราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ แนะนำครับใครหารถเจ็ดที่นั่งอยู่ แซมแนะนำคันนี้เลยครับ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ราคาเงินสดราคานี้นะครับมีอ่าไม่บวกแวตนะครับแบตแวตในแวตในตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ การรับการเครื่องยนต์กับเกียร์มีให้เหมือนเดิมครับหนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรให้นะครับผม รถจอดอยู่บางพลีสมุทรปราการนะครับสี่แยกคลองขุดเยื้องๆบิ๊กซีบางพลีนะครับ ส่วนใครอยากจัดไฟแนนซ์แซมมีไฟแนนซ์รองรับนะครับไม่ว่าจะเป็นธนาชาติ กสิกรนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยาวนานสูงสุดถึงแปดสิบสี่เดือนเลยนะครับผม ใครอยากมาดูรถโทรหาแซมก่อนนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผม เบอร์เดียวรู้เรื่องแน่นอนนะครับ โอเคครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามกันหน่อยนะสวัสดีครับ